สิบ วิธีรับมือวัยทองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ ช่วงที่เรากำลังก้าวเข้าสู่วัยทอง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เริ่มที่จะมีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ก็จะมีผลต่อทั้งผิวพรรณรูปร่างแล้วก็สุขภาพ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านรูปร่างเราก็อาจจะมีความที่ อ้วนเพิ่มขึ้น แล้วก็ผิวนะคะก็จะหย่อนคล้อยมากขึ้น มีริ้วรอยที่เกิดขึ้น ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นพวกสุขภาพอารมณ์เราก็จะเริ่มแบบว่าหงุดหงิดแปรปรวน ก็อาจจะมีเรื่องโรคต่างๆตามมา วิธีที่เราจะรับมือกับวัยทองก็จะมี สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ที่จะมาแนะนำในวันนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็ควรที่จะงดสูบบุหรี่ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยมีสารที่มันไม่ดีที่ชื่อว่านิโคตินค่ะ ก็จะส่งผลทำให้คอลลาเจนทำงานได้ไม่ดี ทำให้การไหลเวียนของเลือดนี่ก็จะมีปัญหา ก็เลยทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยดูทรุดโทรม ผิวแห้งกร้าน แล้วก็ไม่เปล่งปลั่งค่ะ ข้อสองก็คือการเลือกทานอาหารที่มีทั้งโปรตีนและไขมันในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทานมากเกินไปก็จะอ้วน ทานโปรตีนน้อยเกินไปกล้ามเนื้อต่างๆก็จะหย่อนคล้อยได้ค่ะ ข้อที่สามก็ควรที่จะงดหรือว่าหลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าทานเพียงนิดเดียวนะคะ แก้วเดียวก็ตามก็จะทำให้การสูบฉีดเลือดเนี่ยผิดปกติค่ะ ทำให้เม็ดเลือดนะใต้ผิวหนังเนี่ยลดการผลิตตัวเองก็ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีนะ ข้อสี่ก็จะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าเข้าสู่วัยทองเนาะ การที่มีพฤติกรรมการนอนนะไม่เป็นเวลาหรือว่านอนไม่เพียงพอก็ทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยผิดปกติอยู่แล้วก็ยิ่งผิดไปกันใหญ่ก็ทำให้อ้วน แล้วก็ได้รับสารอาหารต่างๆจากการเผาผลาญเนี่ยไม่ครบถ้วนนะคะ ข้อห้านะคะก็จะต้องมีการออกกำลังกายในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ วันละประมาณครึ่งชั่วโมง อย่างน้อยก็สัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งค่ะ ให้ดีก็ออกกำลังกายทุกวันนะ ก็คือครึ่งชั่วโมงนี้ต้องติดต่อหรือว่าต่อเนื่องกัน ไม่ใช่ว่าทำทำหยุดหยุดเหมือนทำงานบ้านทำไปพักไป จะเรียกว่าออกกำลังกายไม่ได้นะ ข้อหกเราก็ควรที่จะออกกำลังกายที่หน้าเราบ้าง ก็เหมือนกับเล่นโยคะนะคะ แล้วก็อืมทำหน้ายุยี่ยุยี่นะคะไปมาไปมาวันละประมาณ ห้า นาที สิบ นาที ก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าของเราได้ออกกำลังกาย เพิ่มทำให้มีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นค่ะ ข้อที่เจ็ดก็ควรที่จะนวดหน้าบ้างค่ะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็จะทำให้เส้นเลือดฝอยบนใบหน้าก็เดินได้ดีขึ้น ก็จะทำให้มีเลือดฝาดได้ดี เป็นการบำรุงผิวหน้าไปในตัวค่ะ ข้อแปดก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอวันละประมาณ สองถึงสาม ลิตรเลยค่ะโดยการที่ค่อยๆจิบระหว่างวัน เพราะว่าระหว่างวันผิวเราก็จะสูญเสียน้ำไป ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจิบเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณได้รับความชุ่มชื้นที่เหมาะสมค่ะ ข้อเก้าค่ะ ก็ทาครีมบำรุงผิวที่เหมาะสมกับผิวหน้า เป็นการเติมสารอาหารที่ดีๆ ให้กับผิวค่ะ ข้อ สิบ สำคัญมากเลย เวลาออกจากบ้านอย่าลืมที่จะทาครีมกันแดด เพราะว่าจะช่วยปกป้องผิวจากการสูญเสียคอลลาเจนได้ดี ก็เวลาที่อายุเยอะขึ้นแล้ว ก็ต้องดูแลเรื่องของการกินจากภายในมาสู่ภายนอก แล้วก็ต้องทาบำรุงผิวจากภายนอกสู่ภายในด้วยค่ะ บำรุงไปคู่กันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ